สวัสดีครับพบกับผมปอนฟอร์ดนะครับจาก Ford ออโตแกลเลอรี่ปทุมธานีนะครับวันนี้นะครับผมมีกระบะ Ranger รุ่น XL Plus Sport นะครับตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ 2.2 ลิตร แรงม้าอยู่ที่ 160 แรงม้านะครับตัวนี้ใช้น้ำมันดีเซลนะครับ ราคาขายเพียง 689,000 บาท ตัวนี้ต้องบอกก่อนนะครับเป็นปีใหม่ 2021 นะครับเดี๋ยวเรามาดูว่า XL Plus Sport แต่งอะไรไปบ้างครับคันนี้ เริ่มจากด้านบนนะครับ ด้านบนฝากระโปรงตัวนี้เราแต่งสกู๊ปทรงเตี้ยไปครับ ตัวนี้จะเป็นสกู๊ปทรงเตี้ยนะครับ เป็นสี two-tone ก็คือสีดำตัวรถตัดสีดำด้านนะครับ แล้วก็ด้านข้างเราก็จะยิงแนวซิลิโคนนะครับกันน้ำเข้านะครับ หลังติดตั้ง เราก็จะมีตัวสติกเกอร์ ตัวนี้ครับ เป็นสีเทานะครับคำว่า Ranger นะครับที่เราแต่งเข้าไปเพิ่มเติม ถัดมาที่ด้านหน้าครับ ตัวนี้กระจังหน้าเราเปลี่ยนใหม่เป็นแบบทรงแรปเตอร์นะครับ ทรงแรปเตอร์ตัวนี้จะเป็นสีดำด้านนะครับ ตัวกรอบใหม่นะครับ พร้อมตัวหนังสือ FORD นะครับ สีดำตัดขอบด้วยสีแดงนะครับ แล้วก็จะมีไฟ LED แบบเต็มช่องนะครับ ตัวหนังสือ FORD ก็เลือกทำสีได้นะครับ ส่วนตัวกันชนหน้าเดิม ตัวนี้ก็ยังเป็นกันชนหน้าของเดิมนะครับ เสริมแค่ไฟตัดหมอก ไฟตัดหมอกตัวนี้เราแต่งเข้าไปนะครับ แต่งเพิ่มเข้าไป แต่ว่าเบ้าตัวนี้เป็นเบ้าเดิมนะครับ ด้านหน้าก็จะมีประมาณนี้ แล้วก็จะมี ข้อไฟหน้าตัวนี้ครับ เสริมมิติให้ไฟหน้านะครับ โคมไฟหน้ายังเป็นของเดิมนะครับ จะเป็นแบบ multi-reflector นะครับ หรือว่าที่เราเรียกกันภาษาบ้านๆก็คือโคมไฟหน้าแบบธรรมดานะครับ มีไฟเลี้ยวอยู่ด้านใน แล้วก็ด้านข้างนะครับ ด้านข้างคันนี้ก็ซุ้มล้อ เราใส่เป็นแบบซุ้มล้อขนาด 6 นิ้วมีหมุดนะครับ ตัวนี้ 6 นิ้วมีหมุดนะครับ ซุ้มล้อก็มีหลายทรงนะครับ มีหลายแบบนะครับ ลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับ ล้อแม็ก ตัวนี้ของเดิมนะครับ standard โรงงานจะเป็นขอบ 17 นิ้วนะครับ เป็นเหมือนของ XLT นะครับ เราก็เปลี่ยนใหม่นะครับ เป็นลายดอกไม้ขอบ 16 นิ้วนะครับ เป็นสีดำเงานะครับ บิลลิ่งขอบเป็นสีเงินนะครับ รัดด้วยยาง Maxxis 700 นะครับ ตัวนี้ ขนาดยางอยู่ที่ 265 70 ขอบ 16 นะครับ ตัวนี้จะเป็นยาง all terrain นะครับ ยี่ห้อยางก็จะเป็น Maxxis 700 นะครับ ตัวนี้ ขนาดใกล้เคียงของเดิมนะครับ แต่ว่าได้ดอกยางเป็นแนวออฟโรดนะครับ แล้วก็ด้านข้างตัวนี้ครับ ตัว XL Plus Sport จะมีตัวไฟเลี้ยวนะครับ ที่โลโก้แก้มนะครับ ตัวโลโก้แก้มก็จะบอกนะครับ ว่าตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ 2.2 นะครับ แล้วก็ตัว 6 สปีดก็คือเกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะครับ กระจกมองข้าง ตัว XL Plus ก็จะเป็นสไตล์นี้ครับ เป็นสีดำด้าน ไม่มีไฟเลี้ยวนะครับ จะต่างจากรุ่น XLT มือเปิดเป็นสีดำด้านนะครับ แล้วก็รถสีดำก็ผมแต่งเป็นตัวกันรอยมือเปิดให้นะครับ กันสาดสีชิ้นสีดำแล้วก็ราวหลังคาเป็นสีดำด้านเช่นกันนะครับ ราวหลังคาเลือกสีได้นะครับ มี2สีให้เลือก มีสีบรอนซ์เงินและสีดำด้านนะครับ สติกเกอร์ด้านข้างนะครับ เป็นลายโคนศาสตร์เป็นลายสายฟ้านะครับ สติกเกอร์เป็นลายสายฟ้านะครับ ฟอนต์ Ranger นะครับ เป็นสีเทาอ่อนนะครับ ตัดลายสายฟ้าสีเทาเข้มนะครับ รถสีดำนะครับ ตัดสติกเกอร์สีเทาสวยครับ ถัดมาที่ roll bar นะครับ ตัว roll bar ตัวนี้เป็นของ Outlander นะครับ Outlander ตัวนี้ผมก็จะเรียกเป็น Outlander ตัวท็อปละกัน นะครับ มีไฟเบรกดวงที่ 3 ที่หัวเก๋งตรงนู้นนะครับ เห็นไหมฮะ รุ่นนี้นะครับ XL Plus Sport นะครับ ไม่มีไฟเบรกหัวเก๋งนะครับ เราก็ควรแต่ง roll bar ที่มีไฟเบรกมาให้นะครับ เพื่อเสริมการมองเห็นเวลาตอนคืนนะครับ ด้านท้ายก็จะมีตัวครอบไฟท้ายนะครับ แบ่งช่องไฟชัดเจน ไฟเบรก ไฟเลี้ยว ไฟถอยนะครับ แล้วก็ฝากระโปรงท้ายนะครับ ตัวนี้เรามีสติกเกอร์ ลายเหยียบโคลนให้ด้วยนะครับ แล้วก็ด้านท้ายก็รถสีดำเช่นเคย ต้องมีกันรอยพร้อมดาบนะครับ มาในเซ็ต แล้วก็ ด้านท้ายก็จะมี liner นะครับ1ชุด liner จะเป็น liner ของ Ford นะครับ พร้อมหูผูกสัมภาระนะครับ ด้านข้างเป็นพลาสติก แบบแข็งแรงนะครับ ตัวนี้ liner จะค่อนข้างหนานะครับของ Ford โดยตรง แล้วก็กันชนท้ายนะครับ อันนี้ยังเป็นของเดิมอยู่ นะครับ เป็นพลาสติกสีดำนะครับกันชนท้าย เป็นพลาสติกนะครับ อันนี้ standard เลยนะครับกันชนท้าย เดี๋ยวเราไปดูภายในกันบ้างครับคันนี้อัปเกรดมา เดี๋ยวนะ ลืมตัวหนึ่ง ตัวนี้นะครับ เรามี กล้องมาด้วยครับนี่เราติดกล้องมาใช่ไหมครับกล้องหลังฝั่งกันชนท้ายเดิมนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ มีกล้องหลังก็ต้องมีจอนะครับ ด้านหน้า เดี๋ยวเรามาดูภายในครับ ภายในก็อัปเกรดใหม่นะครับ มีจอ 9 นิ้วครับ จอ Android ตัวนี้เรายังไม่ได้แกะพลาสติกนะครับ นี่ครับ จะเป็นจอ Android 9 นิ้ว สามารถดูหนังฟังเพลงเล่น YouTube ได้นะครับ ตัวนี้ผมขออนุญาตยังไม่แกะนะครับ ของลูกค้าใหม่ แล้วก็เบาะหนังอัปเกรดใหม่นะครับ เป็นดำด้ายแดงนะครับ พร้อมเดิน ตะเข็บตรงกลางเป็นสีแดงนะครับ ตัวนี้อัปเกรดใหม่นะครับ ของเดิมเป็นเบาะผ้าธรรมดานะครับ แล้วก็จอตัวนี้นะครับ ย้อนไปที่จอนิดนึง จอตัวนี้มีกล้องหน้ากล้องหลังนะครับ เป็นจอขนาด 9 นิ้วนะครับ ตัวนี้เป็นกล้องนะครับ เราเดินกล้องไว้ก่อนนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้ติดที่กระจก นะครับ แล้วก็รุ่นนี้นะครับ มีกุญแจรีโมท1ดอก ธรรมดา 1 ดอกนะครับสำหรับ XL Plus ตัวใหม่นะครับ พวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ ปุ่มพวงมาลัย multifunction มีครบหมดครับ รับบลูทูธปรับเปิดเครื่องเสียงนะครับ ตัวนี้ก็แตกต่างจาก XLT แค่นิดหน่อยเองครับ หากลูกค้าท่านไหนนะครับ สนใจแนวแต่งแบบนี้นะครับ พร้อมโปรโมชั่นดีๆนะครับ ทักได้ที่เบอร์ 0863440739 นะครับ ผมปอนฟอนนะครับ ผมมีบริการรับจองออนไลน์นะครับ เพียงลูกค้าโอนเงินเข้าบัญชีบริษัทโดยตรงนะครับ ปลอดภัย 100% นะครับ แล้วก็ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ ไม่สะดวกเดินทางมา เซ็นเอกสารที่โชว์รูมนะครับ ผมมีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์สำหรับพื้นที่ที่ลูกค้าอยู่นะครับ เพียงลูกค้าเตรียมเอกสารนะครับ อยู่บ้านหรือที่ทำงานได้เลยนะครับ ผมมีเจ้าหน้าที่วิ่งไปเซ็นเอกสารให้นะครับ ไฟแนนซ์ผ่านนะครับ ผมแต่งรถให้สวยๆแบบนี้นะครับ แล้วก็ส่งรถให้ฟรีนะครับ ทุกอย่างไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ผม support ให้ทั้งหมดนะครับ ก็ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube ปอนฟอร์ดด้วยนะครับ สวัสดีครับ